สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับไอวี่หญิงแสงอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมารู้จักกับ ต้น บอนแบล็คเมจิก vs แบล็คเมจิกกลายนะคะความแตกต่างระหว่างแบล็คเมจิกธรรมดากับแบล็คเมจิกกลายนะคะแตกต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวไปชมคลิปวิดีโอกับวิดีโอค่ะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย ต้นนี้นะคะคือแบล็คเมจิกนะคะเป็นบอนดำนะคะ นี่นะคะแบล็คเมจิก ลำต้นของเขานะคะก็จะเป็น สีออก เลือดหมูดำๆน้ำตาลน้ำตาลประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ นี่คือ แบล็คเมจิกนะคะ แบล็คเมจิกของไอวี่นะคะก็ใส่บ่อไว้อย่างนี้นะคะ เขาก็ให้หน่อแล้วนะคะนี่เป็นลูกนะคะลูกเขาจะเป็นไหลเนาะบางคนก็เรียกว่าไหลบางคนก็เรียกหน่อลูกนะคะ ตรงนี้นะคะนี่ แบล็คเมจิกถ้าออกแดด ใบเขาจะดำสนิทนะคะดำสนิทแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอวี่จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูแบล็คเมจิกกลายนะคะ แบล็คเมจิกกลายอยู่ด้านนี้นะคะดูลำต้นเขานะคะ จะไม่ เป็นสี อะไรนะสีน้ำตาลนะคะ เขาจะเป็นสีแบบลายๆนะคะออก ออกจะแบบสีอ่อนๆมีเขียวผสม น้ำตาลแดงไหม้ประมาณนี้นะคะนี่คือตัวแบล็คเมจิกกลายนะคะ ถึงเขาจะออกแดดอย่างไรก็ตามนะคะ เขาจะมีความด่างที่ใบนะคะคือ เขาเนี่ย จะ ไม่เป็นสีดำทั้งหมดนะคะไม่ได้เป็นสีดำทั้งหมดนะคะก็จะเป็นมีเขียวปะปนนะคะเขาถึงเรียกว่าแบล็คเมจิกกลายนะคะหรือว่าบางคนก็เรียกว่าแบล็คเมจิกตัวด่างนั่นเองนะคะมาดูข้อไหลของเขานะคะข้อนี้นะคะ ไอวี่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ด่างฮาร์ปนะคะตัวนี้นะคะข้อไหลด่างฮาร์ปนะคะ ต้นนี้นะคะไอวี่ซื้อต้นแม่พันธุ์มานะคะก็ ตอนนั้นซื้ออยู่ที่ห้าร้อยบาทเองนะคะแต่ตอนนี้ราคาก็ ไปสูงแล้วนะคะเอ่อห้าร้อยนี่ซื้อไม่ได้นะคะเห็น ในกลุ่มนะคะเขาขายกันแม่พันธุ์นี่ขายประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะที่เขาปิดประมูลกันนะคะ นี่ มาดูความแตกต่างเห็นไหมคะระหว่างใบนะคะนี่ อันนี้คือแบล็คเมจิกกลายค่ะออกแดดอย่างไรนะคะก็ไม่ได้ดำสนิทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะแบล็คเมจิกธรรมดานะคะ ไอวี่เลี้ยงตากแดดเขาก็ยังแบบ ดำปิดปีแบบนี้เลยนะคะทุกคน การที่ไอวี่เลี้ยงโคโลคาเซียแบล็คเมจิกนะคะ เพราะว่าไอวี่ทำไมถึงชอบเลี้ยงบอนใช่ปะ มีความเชื่อส่วนบุคคลว่าตัวเองอ่ะเป็นคนธาตุน้ำก็เลยชอบเลี้ยงไม้น้ำแล้วอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเองเป็นคนที่ขี้เกียจรดน้ำต้นไม้ค่ะ ถ้าเราเลี้ยงบอนนะคะ เลี้ยงบอนในน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องรดน้ำใช่ไหมแบบเออนั่นแหละคือประเด็นสำคัญก็ไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในน้ำไม่ต้องดูแลมากอะไรอย่างเงี้ย ตัวที่เราเพาะขายก็ เราก็เลี้ยงไว้ใช่ไหมเราก็เลี้ยงแม่พันธุ์ไว้แล้วเราก็ พอได้ไหลได้ลูกออกมาอย่างนี้ใช่ป่ะ ลูกเล็กๆแบบนี้นะนี่เล็กๆนี้เราก็ ตัดเขาแล้วก็ไปชำแล้วก็เพาะขายนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไอวี่ได้เลี้ยงเขาแบบนี้ แดดร้อยฝนร้อยนะคะ แบบ ให้เขาแบบมีสีสวยนะคะ นี่สีสวยประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วี่นะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปดิจ้า